นายต้นในเมื่อกี้เธอร่วมแสดงกับนายนิกกี้แต่เธอยังไม่ได้บอกว่าเธอเป็นเวทอะไรเลย มา ฮึบ
เฮ้ย
ครับเธอเป็นเวทอะไรอ่ะ
ผมบี้เดอะสตาร์
เป็นอะไรอ่ะ
เวทยังไงอ่ะ
Wait a minute ล้อหน่อยล้อหน่อย Wait a minute ล้อหน่อยล้อหน่อย
นี่อะไรของคุณ
อุ้ย ท่านรอง
คุณสี
คืออะไรคะ
คุณเห็นหรือเปล่าเนี่ยคุณทำอะไรนะฮะ
ก็น่ารักดีอะค่ะ
น่ารักตรงไหนจะบ้าหรือไงฮะ
อะไรคะเนี่ย
คุณให้นักเรียนแต่งชุดอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ไปเวทค่ะ
นี่คุณรู้หรือเปล่าเขากำลังมีดราม่ากันอยู่ตอนนี้ฮะให้นักเรียนกลับมาแต่งชุดนักเรียนเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ค่ะท่านรองคะ แต่งชุดอะไรก็ได้ถ้ามันจำเป็นต้องแต่ง
มันไม่จำเป็นมันไม่ได้
ทำไมต้องเรียนตลอดนะคะ
มันไม่ได้ครับมันต้องนักเรียนเท่านั้น ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ค่ะ
ไปเปลี่ยน
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงเปลี่ยนไม่ได้
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เพราะอะไรของคุณ
มันจะเปลี่ยนได้ไงคะวันนี้เป็นวันที่เขาต้องใส่ชุดนี้เขาต้องแสดงละครค่ะเขาต้องแสดงละครค่ะ
ตายแล้วจริง
ๆวันศุกร์วันการแสดงเนี่ยเขาใส่ชุดไปเวทมาตามที่บทเขาได้รับ ก็ธีมละครวันนี้คือธีมไปเวทค่ะ ไปเวท
อ๋อ ใช่ วันนี้ไม่ใช่จันทร์อังคารพุธพฤหัสไม่ใช่
ออกมาแสดงทีละคนเลยลูกให้เขาเห็นเลยท่านรองเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเราแต่งมาทำไมชุดอะไร
เฮ้ย
ของหนู เป็นเวทมนต์ค่ะหลุดมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์วิงการเดียมเลวิโอซา
เฮ้ย เวทมนต์เวทมนต์
ของหนูเวชกรรมโตขึ้นหนูอยากเป็นหมอค่ะ
เวทเหมือนกัน เวทมนต์
เวทเหมือนกันเวทมนต์เวชกรรม
เวทมนต์เวชกรรมอันนี้ซุ่มซ่ามผ่านเลยได้ไหม
ผม เวทเทรนนิ่งช่วงนี้ชอบออกกำลังกายครับ
เฮ้ย เวทเทรนนิ่งอ๋อ
ต่อไปค่ะ
ครับผมครับ
อ๋อ
คนนี้แต่งตลกกว่าคนอื่นเลย
นี่อะไรคะ
ผม vegetable แปลว่าผักผมชอบกินผักครับ
แสดงว่าเธอ น่าจะเป็นหน้ากากผักรวมนะเนี่ย
ครับผมนี่ฮะมีทั้งแครอทมีทั้งหัวไชเท้าแล้วก็ยังมีกระหล่ำด้วยครับ
โอเคโอเค เวทเทเบิลไงเอาเขาต่อ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ออกแนวแบบมีมนต์ขลัง
ผมเวทขมังครับ
เฮ้ย
ขมังเวท
ขมังเวทจริงเปล่า
ทำไมวะเติ้ล
คือทำอะไรได้ป่ะเสกอะไรได้ป่ะเนี่ย
ลองของไปเนี่ย
เฮ้ยเหมือนไข่มากกว่าเนี่ย
อ่ะฉันไม่ได้ไข่ใช่ไหม
เออ
ฉันจะเตะไข่ออกจากปากของแก
เฮ้ย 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 ผมกินไปตอนพักเที่ยงออกมาเลยครับ
เฮ้ย
มึงกินทั้งเปลือก
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนายนิกกี้เธอเป็นเวทอะไรอ่ะ
เวทอะไรเนี่ย
จอมขมังเวทครับครู
เฮ้ย
อ๋อมีเวทเหมือนกันจอมขมังเวท
เธอนี่ไม่ธรรมดาจริงเลย
ไปนั่งไปไปนั่งไปการแสดงเดี๋ยวค่ะ
เฮ้ยทำไมคนนี้แบบมาเงียบๆครับครู
นายเติ้ล
ฮะ
ไข่ไปเมื่อกี้ขอได้ไหม
นายเติ้ลไข่ไปเมื่อกี้ขอได้ไหมขอได้ไหมเวทนา
เวทนา
เอ้า เขาได้พูดนิดเดียวเองอะ
แล้วเขาแสดงเหมือนมากเลยค่ะนายต้นในเมื่อกี้เธอร่วมแสดงกับนายนิกกี้แต่เธอยังไม่ได้บอกว่าเธอเป็นเวทอะไรเลย
อ๋อ
มา ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
ครับ
เธอเป็นเวทอะไรอ่ะ
ผมบี้เดอะสตาร์
เป็นอะไรอ่ะ
เวทยังไงอะ
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
อ้าว
เฮ้ย
ปึ๊บขึ้นมานิ่งปึ๊บ
ขึ้นมานิ่งเลยเหรอ
ครับผม
ปรบมือสิ โอ้ยเธอได้ดีมากเลยเธอดี นายก้าวเธอไม่มีมารยาทนะวันนี้ครูมีรอยยิ้มมากเลยทุกคนสวมบทบาทได้ดีมากๆเลยค่ะ
เก่งมากๆเลยครับโอเคนะครับผมก็ขอโทษด้วยที่เข้ามารบกวน
เอ้ารีบไปไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนแล้วครับผม
ไปไหนคะ
พอดีว่าต้องไปขอตัวเข้าห้องน้ำครับ
ทำไมอ่ะ
เยี่ยวเวทแล้วครับ
มันจะเยี่ยวเล็ดค่ะนี่จะมันจะเวทเหมือนเขาเวทเหมือนเขาเหรอคะ
เหมือนกันคล้ายๆกัน
โอเคที่หน้าที่หลังดูนะคะปฏิทินวันนี้วันศุกร์
ขอโทษด้วยครับเพราะว่าเคร่งครัดไปหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอตัวนะครับทุกคนขอตัวนะครับนักเรียนสวัสดีครับลูกสวัสดีครับขอโทษครับคุณ
นายเจแปนเธอหิวไหม
หิวครับ แต่ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ครูทายถูกไงลูก
ผมไม่ได้แนะนำตัวอะไรเลย
ครูทายถูกมันไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องพูด
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า